ครับก็สวัสดีนะครับมาพบกับช่อง style fadd นะครับวันนี้นะคะก็มาวิ่ง foodpanda นะครับก็หลังจากไม่ได้วิ่งมาประมาณสักอ่าสองเดือนนะครับก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับกลับมาวิ่งนะครับแต่วันนี้นะครับอ่าตอนนี้เวลาประมาณเท่าไหร่แล้วอ่ะเที่ยงสามสิบห้านะครับก็จริงๆกะผมเลือกไว้ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับแต่ออกมาตอนนี้ก็เที่ยงสามสิบห้านะครับก็เข้างานสายนะครับเพราะว่าจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนะครับก็คือมาวิ่งงานอย่างนี้นะครับแล้วก็ฝนตกนะครับก็เอารถไปจอดไว้ตกหนักมากนะครับเมื่อวานก็น้ำมันเข้าคาบูครับก็รถก็สตาร์ทไม่ติดครับก็เลยเมื่อเช้าก็เลยเอารถไปทำมานะครับแล้วก็ยางมันซึมตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับแต่เมื่อวานผมอัดลมวิ่งเอาเพราะว่าไม่มีเวลาพักเบรกเลยนะครับก็อัดลมวิ่งเอาก็ได้มาสักพักหนึ่งจนถึงวันนี้นะครับก็เลยให้ช่างไปดูพร้อมกันเลยนะครับก็เปลี่ยนทั้งยางนอกแล้วก็ยางในมาเลยนะครับก็ล้อหลังนี่ก็คือชุดใหม่ทั้งชุดนะครับแล้วก็ทำอ่าเครื่องมาเรียบร้อยแล้วครับก็วันนี้นะครับก็พร้อมวิ่งแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มงานนะครับตอนเที่ยงสามสิบห้านะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวันนี้ก็ไม่ได้หวังอะไรมากนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอ่าวันนี้นะครับเราจะได้ออเดอร์กี่ตัวนะครับ ครับก็ตอนนี้นะครับเราก็ได้ออเดอร์ตัวแรกแล้วนะครับก็เพิ่งมาแวะซื้อน้ำนะครับอ่าแล้วก็สักพักหนึ่งนะครับออเดอร์ก็เด้งเข้ามานะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเสียงก่อนเมื่อกี้ออเดอร์เด้งมาแล้วไม่ได้ยินนะครับดีนะครับหันมาเห็นทันนะครับก็โอเคครับตอนนี้นะครับก็ได้ออเดอร์เป็นน้ำนะครับร้านชาพยอมอยู่โป่งไผ่นะครับก็อยู่หน้าวัดเลยครับไม่ไกลครับเดี๋ยวเราขี่ไปรับเครื่องดื่มกันอันนี้ก็จะเป็นชาเขียวนะครับหนึ่งแก้วนะครับก็ได้แค่แก้วเดียวนะครับดีแล้วครับจะได้ไม่ต้องขนเยอะนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปรับอาหารกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปส่งอาหารกันนะครับ ครับออเดอร์นี้นะครับก็ ส่ง ตึกพลาซ่าเพชรนะครับข้างธนาคารออมสินนะครับในตลาดสามสี่นะครับก็เป็นออเดอร์เก็บเงินสดนะครับก็ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับลูกค้าก็คงหิวน้ำนะครับโอเคครับพร้อมลุยครับวันนี้มาเลยครับตอนนี้อากาศกำลังร้อนได้ที่แล้วนะครับเครื่องฟิตมากนะครับตอนนี้โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตไปส่งลูกค้าก่อนนะครับ ครับตอนนี้นะครับก็เวลาบ่ายไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็เวลาบ่ายเจ็ดนาทีนะครับก็ ออเดอร์ตัวเมื่อกี้เราก็ไปส่งเรียบร้อยครับออเดอร์ตัวแรกก็ได้ค่ารอบมา สิบเก้าบาทนะครับ ก็ตอนนี้ก็นั่งรอออเดอร์ต่อไปครับตอนนี้ ก็มาตอนบ่ายนะครับออเดอร์ก็ค่อนข้างน้อยแล้วนะครับก็ไม่ไม่แน่ใจว่าจะ ได้สักกี่ตัวนะครับวันนี้ก็ไม่ได้หวังอะไรแล้วครับวันนี้ นะครับก็โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ อ่ายางที่เราเปลี่ยนมาใหม่นี่นะครับ เนี่ย เห็นไหมเอ่ย ก็เป็นยางอันนี้นะครับ เปลี่ยนมานะครับ ก็ทั้งยางนอกยางในนะครับ เปลี่ยนมาทั้งหมดก็ สี่ร้อยบาทนะครับ ก็โดนไปแต่เช้าเลยนะครับ แล้วก็ อ่า ไปให้ร้านทำอ่าปล่อยน้ำที่คาบูนะคะ เพราะว่าน้ำมันเข้าไปผสมกับน้ำมันที่คาบูนะครับ ก็อีกร้อยหนึ่งนะครับ ก็ พอดีทำคนละร้านนะครับ ทำร้านแรกคือไปทำร้านที่อ่าทำคาบูก่อนนะครับ ก็เสียไปร้อยหนึ่งแล้วก็พอรถติดนี่ก็ขับรถไปนะครับ เพื่อ อ่าไปทำยาง ไปเปลี่ยนยางนะครับ ร้านประจำนะครับ ก็ ค่อนข้างถูกนะครับ ร้านนี้ ก็ไม่แพงครับ ก็เลย ชอบทำร้านนี้นะครับ ก็ทั้งหมดก็ห้าร้อยบาทนะครับเมื่อเช้าตอนนี้ผมก็รออยู่ตรง ตลาดสามศูนย์สี่นะครับแถว ฝั่งตรงข้ามของโรงแรมทวารวดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นในกล้องนะครับ ก็ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็จะเป็นโรงแรมทวารวดีนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ทางเข้าสวยงามครับ ข้างในก็สวยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวนะครับ ก็มาพักได้นะครับ ที่โรงแรมนี้นะครับ บรรยากาศดีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรอออเดอร์กันก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ได้ออเดอร์ตัวที่สองแล้วนะครับ ก็เป็นร้านทีไทม์นะครับ อ่า อยู่ใกล้ๆนี่นะครับ ในตลาดสามสี่นี่ครับ ก็อ่าเป็นชานมเผือกนะครับ กับ brown sugar นมสดนะครับ สองแก้วนะครับ ก็ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรับอาหารกันเลยนะครับ ชินล่า โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปรับอาหารกัน แพนแพนด้าสองศูนย์ครับ ครับ ครับ ตอนนี้เราก็รับอาหารมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปส่งที่ ไพวี่หนึ่งนะครับ แม่ก็ค่ารอบอันนี้ก็ได้ประมาณยี่สิบบาทนะครับ โอเคครับ เป็นเก็บเงินสดนะครับ เดี๋ยวเอาของเก็บก่อน ครับก็ ออเดอร์ที่สองก็ส่งลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับก็รอออเดอร์ตัวที่สามนะครับ แต่ วันนี้นะครับงานน้อยมากนะครับ ก็ตอนนี้ก็บ่ายครึ่งแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีงานมานะครับ ตัวที่สามเราก็ยังไม่ได้นะครับ ก็ เออผมมีอะไรจะถามเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ก็คือ ไอ้ปัญหา เสียงเตือน เสียง เสียงเตือนออเดอร์เข้าเนี่ย มันมีไหมครับ ไม่แน่ใจนะครับหันมาทีไรออเดอร์มันเด้งมาแต่มันไม่มีเสียงนะครับ เพราะว่าบางทีขับรถอยู่เนี่ยมันไม่ได้ยินเลยนะครับ หันมาอีกทีก็คือเห็นออเดอร์ก็เลยรู้นะครับ แต่ออเดอร์เตือนเวลาลืมฝากตังค์ลืมอะไร ออเดอร์เตือนให้ฝากตังค์เนี่ยดังมากนะครับดังจนแบบว่าข้างบ้านได้ยินนะครับ แต่ออเดอร์เตือนเวลาออเดอร์เข้านะไม่ไม่ได้ยินเลยนะครับเออ แปลก ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ มีแค่ระบบสั่นหรือเปล่า ออเดอร์เข้า <laughs> ไม่แน่ใจนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปรอออเดอร์ตัวที่สามกันครับ โอเคครับตอนนี้ก็ได้ออเดอร์ตัวที่อะไหรแล้วเมื่อกี้ลืม ออเดอร์ตัวที่สามนะครับก็เด้งเข้ามาพอดีนะครับ ก็เป็นร้าน มองนี่คาเฟ่สามสี่นะครับก็ อ่าอยู่เลยนี่ไปประมาณสัก เกือบหนึ่งกิโลนะครับ ก็วันนี้ก็รับแต่เครื่องดื่มนะครับยังไม่ได้รับอาหารเลยนะเป็นน้ำทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำเหมือนกันนะครับก็เป็นชา superfood นะครับแล้วก็ชาอ่า superfood เหมือนกันเลยนะครับสามแก้วนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปรอรับ อาหารออเดอร์นี้กันนะครับไม่ใช่อาหารสิเครื่องดื่มโอเค อันนี้ได้ค่ารอบเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะผมดูไม่ทันกดรับไปก่อนน่าจะยี่สิบบาทนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเราไปรับเครื่องดื่มกันนะ แพนด้าสี่แปดครับ
สักครู่ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะก็คือว่า ก็คือว่า ลูกค้าไม่เอา ไม่มีเวลาถ่ายรูป แล้วแล้วว่า ไม่มีเวลาถ่ายรูป
โอเคครับเราก็ได้ออเดอร์ตัวที่สามแล้วนะครับ ก็ไปส่งที่ บริษัท ดับเบิล เอ นะครับ ก็ประมาณสักสองกับสามกิโลนะครับ โอเค โอเคครับเดี๋ยวเราไปส่ง ออเดอร์ให้ลูกค้ากันนะครับ ครับก็ ออเดอร์ที่สี่ก็เด้งมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปรับออเดอร์ที่สี่นะครับก็เป็นร้านตู้กับข้าวนะครับร้านนี้ก็ยังไม่เคยไปรับเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็น่าจะอยู่อ่า ตรงซอยโรงแรมไม้หอมนะครับก็ เดี๋ยวเราไปรับออเดอร์นี้กันนะครับ ออเดอร์เมื่อกี้ก็ รอลูกค้าสักพักนะครับออเดอร์ที่สาม อ่าลูกค้าให้เบอร์ ในโน้ตเบอร์ใหม่นะครับก็คือไม่ได้ตรงกับเบอร์ในระบบนะครับก็ ผมก็โทรผิดแหละ <laughs> ก็โทรไปหาตามเบอร์ระบบนะครับไม่ได้อ่านโน้ต สรุปก็คืออ่าลูกค้าก็เดินออกมาพอดีครับก็ประมาณรอประมาณสิบนาทีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปรับออเดอร์ที่สี่นะครับตอนนี้เวลาบ่ายโมงห้าสิบสี่นาทีนะครับโอเคครับ ครับเราก็ได้ออเดอร์ตัวที่สี่มาแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปส่งลูกค้ากันครับ ครับตอนนี้เราก็ได้ออเดอร์ตัวที่ห้าแล้วนะครับก็นี่ อันนี้ออเดอร์ตัวที่สี่เราก็ไปส่งเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นออเดอร์ตัวที่ห้านะครับก็เป็นเชสเตอร์ ในห้างนะครับ นะครับก็ อ่ามี ชุดคุ้มสุดใจ ห้ากับชุดคุ้มสุดใจสามนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรา ไปรับอาหารกันนะครับ แพนด้าสองสี่หนึ่งหนึ่งครับ ครับ ออเดอร์ซ้อนนะครับเป็น เค เอฟ ซี โอเคเรารับออเดอร์ เดี๋ยวเราไป อันนี้ของเชสเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปเก็บที่รถเราก่อนเพราะเดี๋ยวเรามารับ เค เอฟ ซี อีกรอบนึงนะครับ ไป แพนด้าหกหนึ่งแปดเก้าค่ะ ค่ะ โอเคครับเราก็ รับออเดอร์ที่สี่กับออเดอร์ที่ห้ามาเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราก็ต้องไปส่ง ออเดอร์สองออเดอร์นี้นะครับ อ่าเราไปส่งออเดอร์ เค เอฟ ซี ก่อนนะครับที่มันเด้งมาทีหลังนะครับเพราะว่า อาจจะใกล้กว่าหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจอ่าจากตรงนี้ไปก็ประมาณ สี่จุดแปด กิโลนะครับก็น่าจะเป็นแถวๆอ่าปุ่งไผ่นะครับ อ่าแถวๆปุ่งไผ่นะครับก็ ข้างหลังเราในกระเป๋าเราก็มีของเชสเตอร์นะครับซึ่งเต็มกระเป๋าเลยนะมีน้ำอีกสี่แก้วนะครับ น้ำเชสเตอร์นี่คือแบบว่าอันตรายมากนะครับ ต้องขับดีๆเลยครับตกหลุมไม่ได้นะครับ มีหกนะครับมีหกก็ เค เอฟ ซี เราก็ต้องห้อยไว้ด้านหน้านี้นะครับเพราะว่า กระเป๋าเราเต็มแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เวลา บ่ายสองโมงสี่สิบห้านะครับก็ ส่งออเดอร์ที่สี่ที่ห้าเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ที่ห้าที่หกเออผมจำผิด อันนี้มันขึ้นหกตัวแล้วนะครับก็ ส่งไปหกออเเดอร์นะครับก็ เดี๋ยวผมว่าผมจะเข้าบ้านแล้วแหละเพราะว่าฝนมาแล้วนะครับ ก็วันนี้เอาเอากล้องออกมาถ่ายคลิปนะครับก็ เดี๋ยวกล้องจะเปียกนะครับก็เดี๋ยวเราเข้าบ้านเลยนะครับ จริงๆวันนี้ผมก็ไม่ได้จะออกมาขับอยู่แล้วแล้วก็ อ่าพอดีทำรถก็เสียเวลาไปทั้งวันแล้วก็เมื่อวานก็เปียกเปียกทั้งวันเลยนะครับ เมื่อวานก็เปียกหนักอยู่เปียกหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าบ้านแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาสรุปนะว่า อ่าวันนี้เราวิ่งไปตั้งแต่ประมาณกี่โมงอะ เออบ่ายโมงอะแหละประมาณบ่ายโมงนะ ถึงบ่ายสามแล้วประมาณสองชั่วโมงไม่ถึงสองชั่วโมงอ่ะ อ่าวันนี้เราก็วิ่งไปได้หมดร้อยยี่สิบหกบาทนะครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ตามข้างล่างนี่เลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ ใครต้องการให้รีวิวหรือ อ่า คอมเมนต์เรื่องอะไรก็แจ้งไว้ได้เลยนะครับ ใต้คอมเมนต์ ใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีเวลาผมก็จะอัดคลิป แล้วก็ มาลงให้นะครับ เพื่อนๆอยากรู้ตรงไหนนะครับ เกี่ยวกับ Food Delivery นะครับ ก็มีเวลาก็จะมาถ่ายให้นะครับ